สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า หก ข้อผิดพลาดของคนมีความรักที่ทำแล้ว รักอาจพังไม่รู้ตัวนะคะเขาบอกว่าเมื่อความรักเนี่ยดำเนินไปถึงจุดหนึ่ง คนเราจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เรียกว่าเป็นช่วงคลายความกังวลต่างๆ จนไม่เกรงใจและเผลอทำอะไรโดยไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของอีกคนช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่ความรักจะมีแต่ข้อผิดพลาด เจอแต่ปัญหาที่ไม่ได้ดั่งใจ ส่วนหนึ่ง เพราะการทำตามใจตัวเอง และความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายพอความรักเปลี่ยนรูปแบบไป ก็เกิดปมขึ้นมาในใจของเราทั้งคู่ ปมพวกนี้นะคะ มักมาจากความคุ้นเคย ความผูกพัน ทำให้เราทำตัวตามสบาย จนเกิดข้อผิดพลาดผิดพลาดที่ไม่ได้ตั้งใจ และความไม่ตั้งใจนี่แหละ ที่ทำให้ความรักมันไม่เหมือนเดิม และพร้อมจะพังคืนลงมาได้ทุกเมื่อนะคะ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่ง รักนะ แต่ไม่เคยแสดงออก จะมีประโยชน์อะไร ถ้ารักแล้วไม่เคยแสดงออกอะไรเอออะไรเลย การทำแบบนี้มีแต่จะทำให้อีกฝ่ายเกิดคำถาม และไม่มั่นใจโดยไม่รู้สาเหตุ อย่าลืมว่าธรรมชาติของความรักต้องอาศัยการแสดงออกอย่างหนึ่ง จะเป็นคำพูดหรือการกระทำ หรือทั้งสองอย่างเลยก็ได้ ถ้าฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ศรัทธาในความรัก ทุ่มเททุกอย่างเพื่ออีกคนมาตลอด แต่อีกฝ่ายกลับไม่เคยแสดงออกเฉยชา แต่ก็ แต่ก็มั่นคงไม่นอกใจ เห็นชัดเลยว่าอะไรเกิดขึ้นปัญหาหนึ่งของความรักก็คือการแสดงของคนสองคนมักไม่ค่อยเท่ากันเสมอ คนหนึ่งเกินเบอร์ อีกคนหนึ่งกลับเฉยชา กลายเป็นความไม่สมดุลที่ลังแต่จะทำให้ความรักพังคืน เพราะไม่มีใครทนกับความเฉยชาไปได้ตลอด ความรักมีลิมิตของมันเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ารักแล้วต้องทำให้อีกฝ่ายรับรู้ด้วย การทำแบบนี้ไม่ใช่บอกว่าเรารู้สึกยังไง แต่มันหมายถึงการเติมเต็มความสัมพันธ์ของคนสองคนไปเรื่อยๆ ของแบบนี้ไม่บ่อยไม่ถี่ แต่ต้องไม่หายนะจ๊ะ สอง เรียกร้องมากไป ความรักเนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของความพอดี อะไรมากไปหรือน้อยไปมักจะทำให้ความรักมีปัญหาเสมอ ไม่มีใครในโลกนี้ที่พร้อมจะถูกสั่งให้เปลี่ยนนิสัยหรือเปลี่ยนพฤติกรรม เป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้ตามที่อีกคนต้องการ และไม่มีใครยอมซะทุกอย่างไปได้ตลอด พฤติกรรมของการเรียกร้องเกิดจากความคาดหวังที่เต็มเปี่ยม พอคาดหวังในความรักของอีกคนมากๆ ก็เผลอเจ้ากี้เจ้าการ ร่ำร้องในสิ่งที่ตัวเองต้องการ จนมองไม่เห็นถึงความรู้สึกของอีกคน กลายเป็นความไม่สมดุลที่รั้งแต่จะทำให้ความสัมพันธ์ย่ำแย่ลง เพราะแม้จะเพราะแม้จะรักอีกคนแค่ไหน แต่การเรียกร้องเอาแต่ใจจน เกินเรื่องก็ทำให้ความรักลดน้อยถอยลงไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ สาม ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะเขาบอกว่าชนวนปัญหาที่สำคัญที่สุดของความรัก มักจะเรื่องเล็กๆ เพราะกับเรื่องใหญ่ๆ คนเรามักจะมีเหตุผลที่ดีเสมอ บอกก่อนว่าเรื่องเล็กของคนคนหนึ่ง อาจเป็นเรื่องคอขาดบาดตายสำหรับอีกคน เพราะฉะนั้นจงอย่ามองปัญหาที่เข้ามาในความสัมพันธ์เป็นเรื่องเล็ก เด็ดขาด เพราะอีกคนอาจไม่ได้คิดแบบนั้นอยู่ก็ได้ อย่าลืมว่าแค่มีปัญหามันก็ยากพอ ยากมากพออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องทำโจทย์ให้ยากเข้าไปอีก ด้วยการทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ เวลาเจอปัญหาจะเล็กหรือใหญ่ไม่ใช่ประเด็น คิดอย่างเดียวก็พอว่าต้องจับมือกันให้แน่นแล้วผ่านไปให้ได้ สี่ โมโหง่าย ความโกรธและการโมโหเป็นอารมณ์ขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ที่น้อยคนจะเลิกโกรธเลิกโมโหได้ แถมพอมีสถานะเป็นคนรักกันก็จะโกรธและโมโหง่ายเป็นพิเศษ เพราะความรักทำให้เราคาดหวังไปต่างๆนานา พอไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นไปตามต้องการก็โมโหเอาง่ายๆ ที่สำคัญพอมีความรัก คนเรามักมีแนวโน้มที่จะใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ให้ความรู้สึกอยู่เหนือสิ่งอื่นใด พอเป็นแบบนี้ทุกอย่างก็เลยพังและจบลงแบบง่ายๆจากอารมณ์ของคนทั้งคู่ ทั้งที่ความจริงแล้วการกระทบกระทั่งกันของคนรักเป็นเรื่องธรรมดา ต่อให้รักกันแค่ไหน ยังไงก็ต้องมีปัญหามีโกรธมีเคืองกันเป็นเรื่องปกติ การโมโหง่ายมีแต่จะทำให้ความรักสั่นคลอนโดยใช่เหตุ เพราะนอกจากจะไม่ได้ทำให้ความรักแข็งแกร่ง ขึ้นแล้ว ยังบั่นทอนความรู้สึกดีๆ และทำให้อีกคนรำคาญอีกต่างหาก ทางที่ดีเปลี่ยนจากโมโหเป็นการพูดคุยเพื่อทำความเข้าใจกัน ดูจะเข้าท่ากว่า อย่าลืมว่าไม่มีคู่ไหนไม่เจอปัญหา เพราะฉะนั้นจะโมโหทุกครั้งที่เจอปัญหาเพื่ออะไรนะคะ ห้า ลูกอีช่างหรือ <laughs> ข้อผิดพลาดเนี้ย นะคะ ต้องเรียกว่า ร้ายแรงพอสมควรเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้ว การ ฟื้นฝอยหาตะเข็บมีแต่จะทำให้อะไรอะไรเลวร้ายลงไปอีก ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าอดีตคืออดีต หรือฟื้นไปก็ไม่มีประโยชน์ อะไรอีกต่อไปแล้ว อดีตจะมีค่าที่สุด เมื่อเรานำมาใช้เป็นบทเรียน แต่จะไร้ค่าลงทันที ถ้าเรามัวหยิบยกมันขึ้นมาย้ำๆซ้ำๆกับตัวเองและคนอื่น ถึงเรื่องเดิมๆทั้งที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ดังนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่เราจะทำตัวเป็นลูกอีช่างรื้ออดีตขึ้นมาอยู่นั่นแหละนะคะ โดยเฉพาะตอนที่มีเรื่องกระทบกระทั่งกัน เชื่อว่าในสถานการณ์แบบนั้น ต้องมีใครสักคนที่อยากจะหยิบเอาอดีตมาต่อว่ากัน มาทำให้อีกฝ่ายเจ็บช้ำน้ำใจ เพราะ อารมณ์พาไปหรือ ความขุ่นเคืองที่เก็บกดอยู่ก็ตาม แต่อย่าลืมว่าการทำแบบนี้มีแต่เพิ่มความเจ็บปวดให้กับเราทั้งคู่มากขึ้น แถมยังเดินหน้า ต่อไม่ได้ เพราะมัวแต่ ย้ำๆอยู่ในอดีตนั่นแหละนะคะ หก เช็คเก่งส่องเก่ง จะว่าเป็นข้อผิดพลาดก็ไม่เชิง เพราะการเช็คนู่นนี่และการสอดส่องพฤติกรรมคนรัก ถือว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของผู้หญิงเลยก็ว่าได้ ส่วนผู้ชายจะมีบ้าง แต่ก็ยังถือว่าน้อยกว่าผู้หญิงอยู่ดี จริงๆการสอดส่องและเช็คบ่อยๆ ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดที่ถึงกับทำให้รักพัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดี การไม่เช็คไม่สอดส่องเลยสำหรับผู้หญิงบางคนอาจทำได้ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ถือว่าผิด แค่ต้องให้เกียรติอีกฝ่าย และไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้าง จะส่องทุกวัน เช็คทุกวันจนอีกคนไม่มีวันส่วน ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย ก็ดูจะเกินไปหน่อยนะ ถ้าถามว่าแค่ไหนถึงเรียกว่าพอดีจนไม่ทำให้รักพัง บอกได้คำเดียวเลยว่าแล้วแต่คู่ไม่มีเกณฑ์หรือมาตรฐานอะไรเลยสำหรับเรื่องแบบนี้ คนหนึ่งก็แบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นพูดคุยทำความเข้าใจกับเรื่องนี้แต่เนิ่นๆดีที่สุด ถ้าเป็นคนที่ชอบเช็คชอบส่อง รีบแจ้งความจำนงไปเลยนะคะ การบอกให้รู้ตัวก็ถือเป็นการให้เกียรติกันอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แอบส่อง แอบเช็ค จนอีกคนรู้สึกถูกคุกคามแบบนี้ไม่โอนะคะ การพูดคุยกันเรื่องแบบนี้ทำให้เกิดความเข้าใจกันทั้งสองฝ่าย นอกจากจะช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นแล้ว ยังหลีกหนีปัญหาที่จะตามมาได้อีกมากมาย เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจกันซะ เรื่องแบบนี้จะดูว่าเล็กก็เล็ก แต่พอมีปัญหาขึ้นมาแล้ว แก้ยากเย็นนะ แก้ยากเย็นเสมอนะคะ จะบอกให้นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ หกข้อที่จินบอกมานี้นะคะ คือ ละได้ก็ละนะคะ คือ มัน ไม่ มันจะทำให้คู่รักเนี่ยนะคะ มันเกิดความพังมากกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเรา รักใครสักคนเราก็ต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในคนคนนั้นนะคะ มันก็จะทำให้ เราไม่มีเรื่องบากบากหมางกัน เพราะเราเชื่อใจในคนของเรานะคะ ฉะนั้นแล้วเราจะคบใครหรือ เอ่อ เลือกใครมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยนะคะ เราต้องรู้จักและศึกษานิสัยกันมากพอก่อนนะคะ แล้ว สิ่งดีๆก็จะตามมานะคะ ยังไงคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ